กะลาแต่ไม่ใช่กะลาธรรมดา มันคือกะลาที่มีพุทธคุณอย่างกะลาตาเดียว นอกจากจะตาเดียวแล้วมันมีแบบไหนให้ได้บูชาให้ได้ดูให้ได้ซื้อกันให้ได้หากันบ้างงั้นไปดูกันเลยในช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
ค่ะ แปลกแหวกเอ๊ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้แปลกแหวกเอ๊ะผมติไงจากใครล่ะ วันนี้ผมก็มาอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ และที่คุณผู้ชมเห็นผมกระดึบกระดึบกระดึบลงมาจากต้นมะพร้าวเนี่ยเพราะผมปีนขึ้นไปเก็บลูกมะพร้าวมา แล้ววันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับกะลาแปลกๆที่มีพุทธคุณอยู่ในตัว หรือที่หลายคนเรียกว่ากะลาตาเดียว และนอกจากกะลาตาเดียวแล้วเนี่ยมันยังมีกะลาอะไรแปลกๆอีกเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ไก่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่กับพี่ไก่แล้วครับเจ้าของเพจพุทธคุณกะลาตาเดียวครับผมพี่ไก่เนี่ยผมไปเก็บกะลาไม่ใช่อันนี้ต้องเรียกว่าลูกมะพร้าวผมไปเก็บลูกมะพร้าวมาอันนี้อยากจะรู้ว่าจะเป็นกะลาตาเดียวไหมพี่
ถ้าให้รู้คือต้องปอกเปลือกออกก่อนถึงจะเห็นว่าข้างในมันจะเป็นตาเดียวไหมหรือจะเป็นสองตาหรือมันอาจจะเป็นสามตาหรือมันอาจจะเป็นมหาอุดเราก็ไม่รู้เราต้องปอกเท่านั้นถึงจะเห็น
แล้วนี่อะไรครับเนี่ยพี่
อันนี้ก็คือกะลาตาเดียวเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือปอกจากเปลือกอันนี้มาก็พอปอกเสร็จเราจะเห็นว่าใบนี้เป็นกะลาตาเดียวเราก็จะเอามาเก็บตรงนี้เดี๋ยวจะมีหนอนมีแมลงเข้าไปกินเนื้อ
ทำไมต้องใช้หนงให้หนอนเข้าไปกิน
บางคนเขาก็จะเอาน้ำใส่แล้วก็ตั้งรอไว้ให้เนื้อเปื่อยทีนี้มันช้าอีแบบนี้มันเร็วแมลงเข้าไปกินเนี่ยมันจะเร็ว
ระยะเวลานานขนาดไหนให้มาวางนี้ให้หนอนเข้าไปกินเนี่ยพี่
ก็เป็นเดือน
เมื่อกี้พี่บอกว่าเป็นหนอนมะพร้าว
ตัวใหญ่ๆก็นอนอื่นก็ได้
ต้องเป็นหนอนมะพร้าวอย่างเดียวเลยเหรอ หนอนอย่างอื่นได้ไหม
แล้วพอเนื้อหมดเราก็จะเอาไปล้างข้างในให้สะอาดแล้วก็เอาไปขัดผิวให้เรียบเพื่อจะเข้าเครื่องแกะ
พี่ไก่อันนี้มันคือขั้นตอนอะไรครับเนี่ย
ขัดผิวเรียบเพื่อจะว่าเอาไปรอแกะลงลวดลาย
ลูกหนึ่งกี่นาทีครับ
ตีสัก5 นาที
วันหนึ่งนี่ขัดได้กี่ลูกพี่
เอาพอใช้วันละ20 ลูก
แล้วเราจะดูยังไงว่ามันใช้ได้แล้วเนี่ยครับ
ต้องผิวเลี่ยมค่ะคือว่าไม่อิลุกคุกคักมันแกะแล้วมันจะไม่สวยแล้วเวลาเราไปเคลือบเนี่ยมันจะไม่เงา
คนที่จะขัดต้องมีทักษะอะไรไหมครับ
มีเด็ดเวลาขัดเขาต้องมีเทคนิคปาดไปให้มันทีเดียวให้มันเป็นหน้าเดียวแบบนี้
โอเคงั้นผมอยากดูขั้นตอนต่อไป
เอาไป
เดี๋ยวให้น้องปอเนี่ยขัดให้เสร็จเลย อันนี้คือเครื่องอะไรครับพี่ผมเห็นไฟพุบพับพุบพับเนี่ย
อันนี้ คือเครื่องยิงเลเซอร์ค่ะเราสั่งงานด้วยคอมพิวเตอร์เราจะเอาลายอะไรเราก็เปิดโปรแกรมมาแล้วก็ไปยิงเลเซอร์บนลูกกะลา
อย่างรูปเนี้ยใช้เวลากี่นาทีพี่
ไม่ถึง10 นาทีอะ
แล้วอย่างกะลาหนึ่งใบเนี่ยสามารถพิมพ์ได้กี่ลายครับ
ได้ถึง4 ลาย5 ลายทั้งก้นกะลา
ก้นกะลา
ย่าง ก้นกะลาตรงนี้เราก็แกะให้ด้วย
เคยสลักด้วยมือไหมครับ
เคยค่ะก่อนที่จะมาลงทำเครื่องเนี่ยเราก็แกะมือมาก่อนแกะมือเนี่ยเราจะต้องไปวาดรูปบนลูกกะลาก่อนเราถึงจะแกะงานมันช้ารายละเอียดเนี่ยมันก็ไม่คมชัดแบบนี้มันก็ไม่สวยเหมือนงานลงเครื่อง
พี่ไก่อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้ว
ผมขอจับดูได้ใช่ไหม
เอาได้เลยค่ะยกออกมาดูได้เลยจ้ะเอาไปเลยยิงลาย
ไม่ใช่ครับคุณผู้ชมเขาดับเครื่องแล้ว นี่ลายเส้นนี่สวยมากคมชัดสวยมากเลยอ่ะพี่ไก่ไหนๆผมก็มาแล้วนะผมอยากเห็นโลโก้ตะลอนข่าวเนี่ยครับอยู่ใน
จะให้ยิงลงกะลาเอามาเอาลูกหาลูกมา
กะลาตาเดียวใช่ครับ ครับ ผมเตรียมมะพร้าวมาครับ
โอเคไหม
นี่เดี๋ยวพี่ไก่เขาใจดีมากเขาจะทำโลโก้ตะลอนข่าวอยู่ในกะลาตาเดียวให้เราดู คุณผู้ชมโลโก้ตะลอนข่าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วมาอยู่ในกะลาตาเดียวแล้วคุณผู้ชมดู ตะลอนข่าวเส้นนี่คมชัดมากพี่ไก่ครับพอเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนนี้แล้วต่อไปจะต้องทำยังไงต่อ
เอาไปลงสีเคลือบเงา
พี่ไก่พอเราทำลายเรียบร้อยแล้วจะต้องทำยังไงต่อครับพี่
เราก็มาขัดเอาขี้ตะไคร่ที่เราแกะเนี่ยนะขัดออกเสร็จแล้วก็เราก็จะลงสี
ลงยังไงอะสอนผมหน่อยได้ไหมครับคุณพี่
อ้าวได้นี่นะคะเป็นสีจะเป็นสีทองเราก็ทาลงไปที่ลายกะลาเนี่ยนะคะทาแบบนี้อ่ะไหนลองดิ
นี่เอาละคุณผู้ชมตามผมแล้วนี่โลโก้ตะลอนข่าว ต้องทาแบบเอาหนาขนาดไหนพี่
พอแล้วนั่นแหละเพราะว่าเห็นมันอยู่เข้าไปในร่องลาย
พอแล้วนี่กลัวเปลืองป่ะครับเนี่ย
<laughs> ใช่
อ๋อโอเค อ่ะครับอ่ะ
เนี่ย
อันนี้คุณผู้ชมนี่สวยไหมล่ะ เทียบดูเห็นว่าของผมอะใช้ไม่ได้เลย พี่ไก่พอทาสีทองเสร็จเรียบร้อยทำไงต่อครับ
เอาไปผึ่งแดดเอาไปตากแดดให้สีแห้งประมาณสัก10 นาทีแล้วเราก็จะขัดทีนี้พอขัดออกเนี่ยสีที่มันอยู่ในร่องลายเขาก็ยังอยู่เหมือนเดิมพอขัดเสร็จเดี๋ยวเราก็เอาไปลงแล็กเคลือบไปเคลือบเงาไปดูไหม
เคลือบ โอเคไปดูครับโอเคเดี๋ยวไปดูเงาเคลือบเงาครับผม
อ่ะ
เอาไปดูผลงานคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่เสร็จแล้วนะครับผม
ที่เสร็จแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วโลโก้ตะลอนข่าวอยู่ในกะลาตาเดียวเป็นไงครับนี่สวยสวย พี่มาเริ่มอาชีพนี้ได้ยังไงพี่
ก็เริ่มจากว่าแถวเนี้ยมันเป็นแหล่งมะพร้าวเราก็ไปเจอกะลาตาเดียวโอ้โหมันเยอะเราก็เอ๊ะทำไมมันก็เป็นของหายากนะเราก็เลยลองโพสต์ขายดูคนก็สนใจเราก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาสำหรับคนที่นักสะสมกะลาแปลกๆกะลาหายากกะลาตาเดียวถือเป็นของผิดแปลกไปจากธรรมชาติเพราะมี1กะตา1ปาก
มันมีอะไรแปลกกว่าอีกไหมครับ
อันนี้ก็คือ3ตา1ปาก
สามตา
ใช่
นี่คือหนึ่งปาก
แปลกไล่ลำดับขึ้นมาก็เป็นกะลาตาเสือใบนี้ตกน้ำมันเป็นกะลาตาเสือตกน้ำมัน
ดูยังไงครับ
อันนี้ปากอันนี้คือตา ตาเขาจะต้องเลียวลึกแบบนี้
ไหน มีแปลกอีกไหมครับ
ใบนี้เป็นกะลามหาอุดที่ไม่มีตาไม่มีปากเลยเป็นของหายาก
เป็นของหายาก
ใช่
มีอะไรแปลกอีกไหมพี่
อันนี้ก็คือมีแต่ปากไม่มีตา อันนี้คือสี่ตา สี่ตานี่หายากเข้าไปอีก
สี่ตาหนึ่งปาก กะลาอย่างอื่นสามารถเอามาทำได้ไหมพี่
กะลาอย่างอื่นสามารถเอามาทำได้หมดทุกอย่างที่เรานำกะลาตาเดียวมาใส่ลายเนี่ยเพราะว่ากะลาตาเดียวเขามีพุทธคุณในตัวอยู่แล้วเราก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก
อย่างพี่เอามาตกแต่งแล้วมูลค่าตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
350
อันนี้คือถูกสุดแล้วแพงสุด
แพงสุดคือใบนี้ค่ะอันนี้คือเป็นกะลาแปลกเป็นกะลา2ปาก2ตาแยกห้องเป็นกะลาแฝดราคาเกือบหมื่น
ฮะเกือบหมื่นมีคนมาขอซื้อยังเนี่ย
จองไว้หมดแล้วค่ะเนี่ย
พวกนี้คือจองไว้หมดแล้วเหรอครับ
ใช่
ถามตรงๆแล้วมันมีแบบลายแปลกๆไหมที่เขา request ขอมาให้แกะให้หน่อยอะไรแบบเนี้ย
มีค่ะอะไรก็ได้ที่อยากจะให้เราแกะส่งรูปมาให้เราแกะลงให้ได้ทุกอย่าง
วันนี้ผมก็ขอบพระคุณพี่ไก่มากเลยครับที่
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
อนุญาตให้ผมเข้ามาดูการทำตกแต่งกะลาตาเดียวและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพแปลกที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูนะครับผมส่วนข้างหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูความแปลกที่ไหนรอติดตามกันครับ
ยอด
รอติดตามนะคุณติ
อ่ะนี่ค่ะนี่คือกะลาตะลอนข่าวเนี่ยที่แกะออกมาทำลายออกมาให้เราได้เห็นกันขออนุญาตอายกนิดนึงนะทุกคน นี่นะคะคือต้องขัดให้เรียบก่อนแล้วก็ทำลายสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยทำลายได้สวยนะเนี่ย
ใช่ทำลายอันนี้สวยนะแต่ถ้าให้คุณชนะถือคือทำลายทิ้ง
เดี๋ยว ผมกลัวทำร่วงแล้วมันจะทำลายครับ
<laughs> เป็นทำลายข้าวของนะคะ
เฮ้ยแต่ลองจับดูสัมผัสดูเป็นไงอ่ะ
สวยมันเรียบมากเห็นไหมแล้วมันก็เป็นงานที่ประณีตนะคือกว่าจะขัดออกมาให้เรียบได้ก็ใช้เวลาแล้วเห็นไหมคะ
ครับ อ่ะไอเรื่องความเชื่อก็ว่าไปแต่มองให้ดูว่ามันเหมือนกับเป็นแฟชั่นนะมันเหมือนแบบวางเอาไว้เป็นเครื่องประดับสวยงามภายในบ้าน
มันสวย มันเป็นเครื่องประดับได้ ใช่ไหม แล้วบางทีมันอาจจะมีคุณค่าทางใจถ้าเป็นของฝากหรือของที่ระลึกอะไรแบบนี้ดิฉันว่าชาวต่างชาติน่าจะชอบ
ด้วย ใช่ไหม ก็ไปสามารถเลือกให้เขาลงลายได้
ใช่ทำลายได้นะคะสวยงามมากจ้าขอบคุณพี่ติด้วยสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูว่าจะไปดูเรื่องราวแปลกๆแล้วก็พาไปแหวกเอ๊ะที่ไหนต่อ
นี่สวยงาม